พี่หมายสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับครับชื่อธนวัฒน์เจริญพรทิพย์นะครับเป็นประธานชุมชนท่องเที่ยวเกาะยอครับ
พี่หมายครับผมอยากรู้วิถีชุมชนของชาวบ้านชาวเกาะยออะไรเงี้ยครับเราต้องเริ่มที่ไหนดีฮะ
ครับเราจะเริ่มต้นด้วยนั่งเรือไปชมวิถีประมงพื้นบ้านดีไหมครับไปทะเลก่อน
ดีครับ มาทั้งทีก็ลงทะเลเลยไปครับพี่
ครับเชิญนะครับ
ที่สุดปลายท้องฟ้า จะกี่ขุนเขา ทะเลแผ่นน้ำรอให้เราได้ก้าวไป จะมีแต่รอยยิ้ม วันที่สวยงามเป็นสุขใจ โลกใบนี้รอให้เราไปพบเจอ
สนับสนุนรายการโดย b ชัว QR คู่ใจนักช็อปคู่คิดร้านค้าจากธนาคารกรุงเทพ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการคาราวานสำราญใจ เที่ยวไปในชุมชน วันนี้นะฮะจะพาท่านผู้ชมนะครับไปเที่ยวเกาะยอเกาะมากเสน่ห์นะครับของทะเลสาบสงขลาตอนล่างครับจะพาไปชมวิถีชีวิตนะครับของชาวบ้านที่ชุมชนบ้านสวนทุเรียนที่นั่นกันครับ ชุมชนสวนทุเรียนตั้งอยู่ในตำบลเกาะยออำเภอเมืองจังหวัดสงขลาเป็นเกาะเล็กๆกลางทะเลสาบสงขลาตอนล่างโดยมีสะพานตินสุรานนท์เชื่อมระหว่างเกาะยอกับตำบลใกล้เคียงที่มีภูมิทัศน์สวยงามถ้าพร้อมแล้วนะครับมาร่วมเดินทางไปกับน้องชานนท์กันเลยครับในช่วงสำราญใจไปทั่วทิศ
สวัสดีครับคุณผู้ชมแล้วก็พี่แท่งครับผมนนท์ชานน ริกุลสุรการมารายงานตัวแล้วครับผมจุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับก็คือสำนักสงฆ์เขากุดครับตั้งอยู่บนยอดเขาสูงสุดของเกาะยอสร้างมาแล้วกว่า100 ปีครับและนอกจากนั้นที่นี่ครับยังเป็นที่ประดิษฐานนะครับของสมเด็จเจ้าเกาะยอซึ่งเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนที่นี่แหละครับนอกจากนั้นครับคุณผู้ชมเราสามารถชมวิวจังหวัดสงขลาได้จากตรงนี้เลยครับ การเดินทางท่องเที่ยวในเกาะยอนั้นไม่ยากเลยครับ มีสะพานตินสูรานนท์สะพานคอนกรีตเชื่อมเส้นทางจากสงขลาหาดใหญ่ เมื่อข้ามผ่านสะพานตินสูรานนท์จะเห็นองค์พระนอนวัดแหลมพ้อพระพุทธรูปปางปรินิพพานที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ตั้งเด่นตระหง่านมาแต่ไกล นับเป็นอีกหนึ่งสถานที่ยอดนิยมที่นักท่องเที่ยวแวะเวียนมากราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันครับ พี่หมายสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับครับชื่อธนวัฒน์เจริญพรทิพย์นะครับเป็นประธานชุมชนท่องเที่ยวเกาะยอครับ
พี่หมายครับผมอยากรู้วิถีชุมชนของชาวบ้านชาวเกาะยออะไรเงี้ยครับเราต้องเริ่มที่ไหนดีฮะ
ครับเราจะเริ่มต้นด้วยนั่งเรือไปชมวิถีประมงพื้นบ้านดีไหมครับไปทะเลก่อน
ดีครับ มาทั้งทีก็ลงทะเลเลยไปครับพี่
ครับเชิญนะครับ
พี่หมายครับไฮไลท์ของเราที่นี่เขาเรียกว่าการยกไซนั่งมันคืออะไรครับพี่
การยกไซนั่งนี่มันเป็นวิถีชาวประมงเกี่ยวกับการหากุ้งหาปลาในทะเลสาบสงขลาปกติเราทั่วไปเราจะเห็นไซนอนแต่นี่ที่เกาะยอเราจะเน้นเรื่องไซนั่งก็จะเห็นหน้าตาที่แปลกๆหน่อยนึง
ครับ
เหมือนคนนั่งลงไปเนี่ยครับทำขึ้นมาจากเอาเนื้ออวนมากั้นเป็นกล่องขึ้นมาแล้วก็วางลงไปในทะเลแล้วก็มีปีกออกไปสองข้าง
แบบนี้เหมือนกล่องเหรอพี่
ใช่ครับอันนี้หน้าตาเป็นแบบนี้ นี่เขายกเสร็จแล้วจะมีการจุดตะเกียงล่ออยู่ที่ตัวไซในเวลากลางคืนกุ้งปลาก็จะเห็นแสงสว่างก็จะ
อ๋อก็คือเป็นกับดักกันเนาะพี่นะ
เข้าไปอยู่ ครับ
ถ้าจะมาดูยกไซนั่งต้องมากี่โมงครับพี่
อย่าให้เกิน 7:30 นะคือถ้าหลังจาก 7:30 แล้วเนี่ยชาวบ้านยกเสร็จเขาจะเอาไปแยกกุ้งแยกปลาและก็ส่งไปจำหน่ายแล้วเพราะนั้นถ้ามาคืออย่าสายเด็ดขาดนะ
อ๋อ ครับผม การยกไซเนี่ยเราต้องไปนั่งบนไซเพื่อแก้เชือกที่ผูกติดกับเสาออกก่อนเสร็จแล้วจึงดึงเชือกด้านบนให้ไซลอยขึ้นมาเหนือผิวน้ำเมื่อได้ระดับตามที่ต้องการจึงกลับมาลงเรือครับ โอ้ สดๆเลยนะครับเนี่ย
ส่วนใหญ่จะเป็นกุ้งหัวแข็งเล็กครับแล้วก็มีกุ้งขาวแล้วก็มีปลากระตักปนกันนิดหน่อย
คุณผู้ชมครับเราเห็นวิถีชีวิตของชาวประมงที่นี่แล้วนะครับคือการยกไซนั่งแต่อีกหนึ่งสิ่งที่ขาดไม่ได้คือปลากระพงครับผม
เนี่ยครับกระชังเลี้ยงปลากระพงของเกาะยอทะเลสาบสงขลาคือเป็นแหล่งเลี้ยงปลากระพงขาวที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยครับ
ในประเทศไทย
ในประเทศไทยครับนับพันกระชังทั้งเกาะยอครับ
เป็นพันกระชังเลยครับ
ครับผมอันนี้ยังเป็นปลาตัวขนาดเล็กอยู่นะครับที่เกาะยอเราจะเลี้ยงเราจะใช้เวลาเลี้ยงประมาณ 2-3 ปีเลี้ยงปลาที่คือขนาดใหญ่3กิโลถึง10กิโล
10 กิโลนี่ตัวเท่านี้อะพี่นะ
เราจะไม่ขายปลาเล็ก
สร้างรายได้เยอะไหมไอ้กระชังปลากระพงเนี่ย
ก็กระชังหนึ่งก็เป็นแสนบาทนะครับ
เชิญ เอ้า
อาชีพต่อมาเรื่องของการทำโฮมสเตย์ก็คือที่พักกลางน้ำ
ครับ
จุดเริ่มต้นก็เกิดจากการมีเขาเรียกขนำเฝ้าปลากระพงต่อมามีคนสนใจที่จะมานั่งเล่นมาพักผ่อนเฝ้าปลากระพงไปด้วย
ครับ
เขาก็เกิดไอเดียเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวอยากนอนกลางทะเล ก็เลยได้ถือกำเนิดเป็นโฮมสเตย์กลางน้ำของเกาะยอขึ้นมา
ครับผมอย่างอันนี้เป็นต้นนะครับ
จะมีเรือมาส่งเอาเสบียงมาแล้วก็เช้าก็เรือมารับกลับ
มีที่พักดีแล้วอาหารก็ดีต่างหากโอ้โหอะไรมันจะสำราญใจขนาดนี้
ครับ
คุณผู้ชมครับมาถึงเกาะยอทั้งทีนะครับก็ต้องมาชมวิถีดั้งเดิมของที่นี่เขาซะหน่อยครับนั่นก็คือการทอผ้านั่นเองครับโดยเฉพาะผ้าทอลายราชวัตรที่ได้รับพระราชทานชื่อมาจากพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวด้วยครับตามไปดูข้างในกันไหมพี่
ครับเชิญเลยครับ
ครับ
น้องชานนท์ครับเดี๋ยวผมจะแนะนำให้รู้จักกับป้ายมซึ่งเป็นประธาน
ประโยม
ดีค่ะ
กลุ่มครับสวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะป้ายมค่ะ
บ ครับโยมครับ
ยินดีต้อนรับค่ะ
ได้ยินมาว่าที่นี่มีผ้าลายราชวัตรใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ อันนี้นะคะ เป็นผ้าลายราชวัตรค่ะ ดั้งเดิมของเกาะยอค่ะลูกค่ะ
โอ้ลายราชวัตรเนี่ยมีลักษณะโดดเด่นยังไงบ้างฮะ
ก็มีเทคนิคในการทำและก็การเก็บลายค่ะ ถ้าทำไม่ถูกนะคะ มันจะไม่ขึ้นลาย มันต้องยืนเส้นสองสีอะค่ะ
ก็คืออันนี้เป็นสีน้ำตาลกับสีขาว
สีน้ำตาลกับสีขาวค่ะ
นอกจากลายราชวัตรแล้วยังมีลายอื่นๆอีกไหมครับที่นี่
มีลายของที่นี่ก็คือลายดอกรสสุคนลูกอันนี้ดอกรสสุคนค่ะ
ดอกรสสุคน
มันมีสองด้านด้วยนะคะของเกาะยอจะเป็นข้าวหลามตัด
ครับ เป็นข้าวหลามตัดฝั่งนี้จะเป็นแบบเหมือนดอกไม้
ค่ะค่ะเป็นดอกรสสุคน
นอกจากนั้นยังมีอีกไหมฮะ
นี่ลายดอกพิกุลอันนี้ลายดอกแสงสุริยาเป็นผ้าคลุมไหล่
โอ้นี่สวยอะฮะ
ดูฝีมือการทอสิคะ
ครับ
นี่เป็นโอท็อป5ดาวนะคะ
อันนี้โอท็อป5ดาวเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ
กำลังทอลายอะไรอยู่ครับ
ลายราชวัตรค่ะ
ลายราชวัตรเหรอครับ
เป็นเทคนิคการทอการสลับเส้นด้ายเพราะเส้นด้ายเราใช้สองสี
โอ้ยผมก็เพิ่งเคยเห็นสองกระสวยครับเนี่ยปกติก็
นี่แหละ
อันเดียวตลอดเลยงงไหมเนี่ยนี่ผมดูผมงงเลยครับผม
ไม่งงค่ะเพราะเราทำมานานแล้วก็40
ครับผม
ปีแล้ว
40 ปี
ค่ะ
แม่เป็นแบบว่าลูกศิษย์เอกของที่นี่เลยป่ะฮะ
ก็เรียนมาจากตากิมนะคะตากิมเป็นครูภูมิปัญญาไทยอย่างน้อยเราจะได้สืบทอดภูมิปัญญาของบรรพบุรุษของเราไว้
แม่พูดน้ำตาคลอเลยอ่ะโอ้โห นะ ผ้าทอเกาะยอสืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคนแล้วล่ะครับโดยจุดเด่นของผ้าทอเกาะยออยู่ที่มีลายเนื้อผ้าที่นูนขึ้นมามีลายเส้นละเอียดสวยงามและมีความคงทนครับ คุณผู้ชมครับต้องบอกว่างดงามสมกับเป็นภูมิปัญญาดั้งเดิมในการทอผ้าที่สืบสานมาจากบรรพบุรุษอย่างยาวนานจริงๆครับได้ชมผ้าลายสวยๆไปแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าครับกลับมาผมจะพาทุกคนไปขึ้นรถรางเที่ยวเกาะยอกันต่อครับ
แม่เห็นแล้วนะฮะอยากติดเกาะบ้างจังเลยนะครับหมายถึงเกาะยอนะครับแต่ตอนนี้ขออนุญาตพักสักครู่เดียวนะฮะช่วงหน้ากลับมาเที่ยวกันต่อครับ
สนับสนุนโดยบัตร Be First Smart จากธนาคารกรุงเทพ
ความงดงามและเสน่ห์ที่มากมายของเกาะยอนะครับทำให้ท่องเที่ยวได้ไม่เบื่อจริงๆเลยครับตอนนี้น้องชานนท์พร้อมแล้วฮะไปเที่ยวกันต่อเลยครับ
คุณผู้ชมครับและที่นี่นะครับคือวัดท้ายยอนั่นเองครับมีอายุความเป็นมากว่า200 ปีครับและนอกจากนั้นนะครับยังมีสถาปัตยกรรมที่เป็นเอกลักษณ์ของภาคใต้ด้วย
ลักษณะเด่นของวัดนี้ก็คือเป็นวัดแห่งแรกของเกาะยอด้วยสถาปัตยกรรมภาคใต้
ครับ
เป็นเรือนไทยปั้นหยาจะไม่ใช้ตะปูเลยแม้แต่ตัวเดียว
จริงเหรอฮะ
ใช่ครับจะใช้สลักแทนตะปูทั้งหมดและก็ส่วนกระเบื้องที่เราใช้ทำจากดินเผาที่นี่นอกจากนี้เรายังมีเจดีย์ทรงลังกาซึ่งอยู่บนเขาเพหานบันได100
เหรอครับ
กว่าขั้นมันจะเป็นเจดีย์ทรงคว่ำซึ่งไม่เหมือนจากที่อื่นที่พบในบ้านเรา
ครับ
นะครับถ้าขึ้นไปแล้วเราจะเห็นทิวทัศน์บริเวณรอบๆมองไปถึงทะเลได้สวยงามมากครับ แล้วก็อีกอย่างที่ไม่ควรพลาดผลไม้จำปาดะขนุน
ตอนนี้ผมอยู่ที่สวนจำปาดะขนุนนะฮะซึ่งเป็นผลไม้ยอดนิยมของที่นี่นั่นเองครับถ้าเกิดว่ามาห้ามพลาดเลยแหละครับที่นี่ตามมาเลยฮะ
ใช่ครับ อันนี้ลุงวีเจ้าของสวน
สวัสดีครับลุงวี
ครับ มีอะไรสอบถามกับลุงวีได้เลย
น้องนนท์ครับ
ครับ
คุณลุงวีครับถามนิดนึงครับลุงวีจำปาดะขนุนนี่หรือขนุนเฉยๆอะไรเงี้ยเขาต่างกันยังไงฮะ
ตำบลเกาะยอเนี่ยมีพืชสายพันธุ์จำปาดะอยู่มี3ชนิดคือ1จำปาดะพื้นบ้านลูกเล็กเนื้อจะบางหน่อยแล้วก็จำปาดะขนุนและก็ขนุน3ชนิด
ก็คือสายพันธุ์เดียวกันแต่ว่าถ้าเกิดว่ามาที่เกาะยอแล้วต้องมากินเลยเนี่ยคือจำปาดะ
ขนุนครับ
เขาพิเศษยังไงฮะ
จำปาดะขนุนเนี่ยผลโตแบบขนุนเนื้อเหลวเป็นจำปาดะ
โอ้
คือเกาะยอเนี่ยเรามีน้ำเค็มจืดกร่อยทำให้ผลไม้เกาะยอหวานอร่อย คือเหมือนกับคุณทำน้ำกะทิและใส่เกลือลงไป
ครับ
มันจะหวานเข้มที่นี่ก็เหมือนกัน
ถ้าเกิดว่าผมแบบว่าอยากจะลอง
ทานจำปาดะนั่นไปกันเลย
ลองคำนี้ จำปาดะขนุนเป็นผลไม้ที่กลายพันธุ์จากจำปาดะตั้งแต่สมัยเจ้าพระยาวิเชียรศรีอดีตเจ้าเมืองสงขลาครับที่นำเมล็ดจำปาดะไปปลูกในสวนแล้วกลายพันธุ์ให้มีผลมีรูปร่างคล้ายขนุนแต่รสชาติและเนื้อคล้ายจำปาดะซึ่งได้มีการยกระดับจำปาดะขนุนให้เป็นผลไม้อัตลักษณ์ประจำท้องถิ่นเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวให้เข้ามาสัมผัสรสชาติและบรรยากาศความสวยงามบนเกาะยอนั่นเองครับ เหมือนง่ายอันนี้คือกินได้เลย
นี่เลยครับนี่คือถูกเริ่มแรกอร่อยที่สุด
อร่อยที่สุดแล้วใช่ไหมครับโอเคฮะ
จานดูจะหวานมัน
หวานเจี๊ยบอ่ะ
ครับ
อร่อยมากมันอร่อยแบบเวอร์อร่อยเวอร์ของจริง นอกจากจำปาดะขนุนแล้วผมยังเห็นตรงนี้คือละมุด
ละมุดจะเป็นพืชอนุรักษ์จำเกาะยอเหมือนกัน
นอกจากนั้นครับก็ยังมีแปรรูปออกมา
การแปรรูป
อันนี้คือเค้กใช่ไหมครับเค้กจำปาดะอันนี้เป็นเค้กนะฮะ
นี่เค้กจำปาดะ
texture คล้ายๆชิฟฟ่อนลองชิมดูฮะ
นี่เจ้าของ
อร่อยอ่ะคืออย่าหาว่าผมเห็นแค่กินนะครับ
ไม่ว่าอะไรไม่ว่าอะไรครับ
แล้วตรงนี้นะครับคุกกี้
คุกกี้จำปาดะ
ลองชิมดูคุกกี้จำปาดะนะครับ มีแบบกลิ่น
แล้วใส่เนื้อลงไปมันจะมีเส้นใยแล้วก็กินแล้วจะหนึบๆหน่อย
อร่อยพี่
ดังทั่วจังหวัดสงขลาแล้ว
คุณผู้ชมครับผมเนี่ยนะอยากให้คุณผู้ชมมาลองด้วยตัวเองจริงนะครับแล้วเชื่อเลยครับว่าคุณผู้ชมเนี่ยจะหลงใหลในความหวานหอมของจำปาดะขนุนของที่นี่นะครับแต่ครับของกินที่นี่ยังไม่หมดแค่นี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปเที่ยวต่อที่ตลาดริมเลครับ คุณผู้ชมครับถ้าเกิดว่าเรามาเที่ยวที่บ้านสวนทุเรียนแห่งนี้ในวันเสาร์เนี่ยนะครับสิ่งที่พลาดไม่ได้เลยครับคือการมาเดินที่ตลาดริมเลแห่งนี้นั่นเองครับผมที่นี่นะครับเป็นตลาดนัดชุมชนที่มีของพื้นถิ่นนะครับรวมไปถึงของกินที่มีเอกลักษณ์ของที่นี่ด้วยนะครับตามมาเลยครับ
เอาเชิญทางนี้เลยครับ
พี่หมายครับถามนิดนึงฮะคือแนวคิดของตลาดนี้หรืออะไรครับ
เราจะสินค้าที่เรานำมาจำหน่ายเราจะเลือกอาหารที่เป็นพื้นถิ่นก่อนที่ไม่ค่อยเหมือนที่อื่นแล้วก็มีสินค้าโอท็อประดับ5ดาวมีหลายตัว
ครับมีเมนูเด็ดๆที่ต้องไปชิมไหมพี่อะไรบ้าง
เอายำสาหร่ายเลยครับ
ยำสาหร่าย
ไปไหนใครก็รู้จักพลาดไม่ได้แล้วก็ขนมหมอฉี่
ขนมหมอฉี่
หมอฉี่ครับเขาเรียกว่าขนมสองแผ่นดินสมัยสงครามโลกญี่ปุ่นมาตั้งฐานทัพอยู่ที่สงขลา
ครับ
เขานึกถึงโมจิบ้านเขาก็เลยเอาวัตถุดิบที่มีอยู่เนี่ยเอามาดัดแปลงไส้คือมีถั่วมีงา มีน้ำตาล
ครับผมก็อารมณ์คล้ายๆขนมโมจินะครับเดี๋ยวเราลองดูว่าเป็นยังไง
มันจะนุ่มๆ
เนื้อนุ่มมากข้างในก็จะมีถั่วนะครับมีน้ำตาลแป้งที่เขาใช้ห่อมาเป็นแป้งแบบแป้งโมจินิ่มๆเลยคุณผู้ชม
ทำใหม่ๆสดๆ
อันนี้ถือว่าเป็นแบบขนมโบราณป่ะฮะ
ขนมโบราณ
อร่อยมากเลยอันนี้แนะนำนะ work
ที่สุดปลายท้องฟ้า จะกี่ขุนเขา ทะเลแผ่นน้ำรอให้เราได้ก้าวไป จะมีแต่รอยยิ้ม วันที่สวยงามเป็นสุขใจ
คุณผู้ชมครับวิถีชีวิตคนเกาะยอเนี่ยนะครับถือว่าเป็นวิถีชุมชนที่น่ารักอีกหนึ่งชุมชนนะครับยังคงไว้ซึ่งความเรียบง่าย แล้วพวกเขานะครับก็ยังเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตอยู่กับธรรมชาติให้เกิดประโยชน์มากที่สุดด้วยครับแค่นี้ชีวิตก็มีความสุขแล้วแหละครับวันนี้นะครับผมขออนุญาตพักที่นี่อีกสักคืนหนึ่งแล้วเดี๋ยวทริปหน้าจะพาไปเที่ยวที่ไหนติดตามด้วยนะครับไปก่อนบ๊ายบาย
ขอบคุณน้องชานนท์มากเลยนะครับสำหรับทริปที่แสนจะน่าอิจฉาแบบนี้นะครับที่ชุมชนบ้านสวนทุเรียนตำบลเกาะยอจังหวัดสงขลาครับตอนนี้นะฮะคุณเอิร์ธพร้อมแล้วนะครับจะหาของอร่อยมาฝากพวกเราครับในช่วงสาขาพาชิม
มาถึงช่วงนี้กับสาขาพาชิมครับตอนนี้อยู่ที่อำเภอสิงหานครจังหวัดสงขลานะครับพร้อมกับเจ้าถิ่นครับคุณสุกรพรขจรวงศ์ผู้จัดการธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนสาขา5แยกสะพานตินสูรานนท์จังหวัดสงขลามาถึงปุ๊บคุณตาลบอกว่าต้องมาที่อำเภอสิงหานครแสดงว่าต้องมีของเด็ด
ใช่ค่ะ เดี๋ยวตันจะพาไปร้านธนาคารปูสงขลานะคะ นอกจากอาหารทะเลจะสดแล้วเนี่ย ที่นี่เนี่ยเรายังเป็นศูนย์การเรียนรู้เกี่ยวกับการเพาะฟักลูกปูค่ะ เพื่อให้อยู่คู่ท้องทะเลสงขลาค่ะ
นอกจากได้อิ่มอร่อยแล้วได้ความรู้ด้วยงั้นตามคุณตาลไปเลยครับ เข้ามาในร้านบรรยากาศดีมากครับเพราะว่าอยู่ติดริมทะเลสาบสงขลาแล้วก็มาเจอกับเจ้าของร้านนั่นคือป้าต้อยนั่นเองสวัสดีครับ
ค่ะ
คุณตาลพามานี่แสดงว่าต้องชอบกินปู
ใช่ค่ะคุณเอิร์ธมาที่นี่ต้องปูม้านึ่งค่ะ ก็คือเนื้อปูที่นี่นะคะ จะหวานแล้วก็เนื้อปูแน่นมากค่ะ
แล้วปูที่เนี่ยแตกต่างจากปูที่อื่นยังไง
คือปูที่นี่เราจะเน้นเป็นปูรอบคืนเดียวเลยค่ะเนื้อปูจะแน่นแล้วก็กล้ามเนื้อยังไม่คลายความหวานก็จะอยู่คงที่ตลอดขึ้นมาเป็นเราก็นึ่งเลยห้ามโดนน้ำแข็งถ้าเป็นปูอวนเขาอยู่ในทะเลหลายคืนเขาก็คลายความหวานคลายกล้ามเนื้อไปหมดแล้วมันก็เลยจืดค่ะ
ครับผมนะครับเกิดมาขนาดนี้คุณผู้ชมอาจจะบอกว่าไม่เชื่อมันหวานยังไงไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเอิร์ธอาสาชิมให้ดูครับ จริงๆมันหวานมากเลยเนาะแทบจะไม่ต้องจิ้มเลยแต่ถ้าอยากได้แบบจัดจ้านแซ่บๆจิ้มหน่อยฟินมากจริง หวานมาก ถึงแม้ว่าจะใช้ชื่อว่าร้านธนาคารปู แต่ก็ไม่ได้สดและเด็ดแค่ปู อย่างอื่นก็อร่อยไม่แพ้กันใช่ไหมครับป้าต้อย
ค่ะ
มีอะไรอีกครับ
อยากแนะนำกุ้งราดซอสมะขาม คือเราจะใช้กุ้งตัวโตๆเลย แล้วก็กุ้งสดๆเป็นๆ แล้วก็หอยหวานลวกสมุนไพรนะคะ
และถ้าอยากคล่องคอ
ก็ต้องปลากระบอกต้มน้ำส้มตะโนดนะคะ เปรี้ยวๆหวานๆนะหวานด้วยน้ำตาลตะโนดอะค่ะ
เพราะฉะนั้นไม่ควรพลาดอย่างยิ่งนะครับ เพราะว่าป้าต้อยจะมีสิทธิพิเศษไว้รอต้อนรับด้วยใช่ไหมครับ
เสาร์อาทิตย์นี้ลูกค้าที่บอกว่ามาจากรายการคาราวานสำราญใจ ลดค่าอาหารเลยค่ะ 5% และลูกค้าที่ชำระด้วย QR Code ของธนาคารกรุงเทพรับส่วนลดไปเลยค่ะ 5% จนถึงสิ้นปีค่ะ
เส้นทางมาร้านนะครับจากสะพานตินสุรานนท์มุ่งหน้ามาถึง3แยกเขาแดงครับแล้วก็เลี้ยวขวาตรงมาตามทางอีก3กิโลเมตรร้านจะอยู่ซ้ายมือเลยครับ
สนับสนุนโดยใหม่ Isuzu D-Max Highlander รุ่นพิเศษสเทล
และนี่คือตัวแทนนะครับชาวชุมชนบ้านสวนทุเรียนตำบลเกาะยออำเภอเมืองจังหวัดสงขลาครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับชื่อธนวัฒน์เจริญพรทิพย์ครับเป็นตัวแทนจากชุมชนท่องเที่ยวเกาะยอครับ
สวัสดีครับน้าไหม นะฮะและเพื่อนร่วมคาราวานผมวันนี้ครับคุณแบม
สวัสดีค่ะ แบมวรรณพรพิมพิสุทธิ์นะคะ เป็นนักออกแบบผลิตภัณฑ์อาหาร และเจ้าของแบรนด์พร้อมปลาทูค่ะ
อุ้ยพร้อมมาทูคืออะไรครับ
คือปลาทูที่นึ่งในถุงสุญญากาศ
เหรอรสชาติเป็นไงฮะ
ก็คือมันปกติปลาทูมันจะเค็มคาว แต่ของแบมเนี่ยมันจะอยู่ในถุงสุญญากาศ ไม่เค็มไม่คาว คุณเอาเข้าเวฟทานได้เลย
น่าสนใจไปลองกันดูนะฮะพร้อมปลาทูนะครับวันนี้จะให้มาช่วยแนะนำทางชุมชนครับนะฮะแต่ก่อนอื่นเราไปรู้จักเขาก่อนนะครับน้าหมายทำเป็นชุมชนท่องเที่ยวเนี่ยมากี่ปีแล้วครับ
ยินดีค่ะยินดี
ท่องเที่ยวเกาะยอนี่เริ่มมาประมาณสัก10 กว่าปีแล้วนะครับ
สิ่งที่น่าสนใจที่เราไม่ควรพลาดเลยถ้าจะไปเที่ยวเกาะยอเลย
ครับอันดับแรกเลยการกิน ยำสาหร่ายทะเลหรือที่เรียกว่ายำสาหร่ายผมนางอ่ะ
ถือว่าเป็นสัญลักษณ์มาที่นี่ต้องยำสาหร่าย
signature ของ เกาะยอยำสาหร่ายเกาะยอเลยครับผลไม้จำปาดะขนุนแล้วก็สวา
และอันนี้ก็คือละมุดแต่ที่บ้านเรียกสวา
สวา
มันจะละมุดก็ไม่ค่อยละมุดเนาะ
มันไม่เหมือนละมุด
มันคนละพันกันกับละมุดของภาคกลาง
เราสองคนนี้ก็กินทุกอย่างเหมือนกันนะ
กินทุกอย่างกินทุกอย่าง
<laughs> มีอะไรไม่กินบ้างเนี่ยผมมีเพราะ
เป็นไงครับ
อร่อย
อุ้ย
อร่อยจริงคือไม่ได้กินละมุดมานานมากแล้วมัน
มากเลย อร่อยจริงๆนี่มาจากเกาะยอเลยเหรอ
อร่อยค่ะ
ครับผม
เห็นมันดูธรรมดาไม่มันฝรั่งไม่น่าสนใจรสชาติดีมากฮะอร่อยอร่อยเย็น
มันฝรั่งเหมือนมันฝรั่ง อร่อยอร่อยค่ะอร่อยเลย เอาไปทำแยมทำอะไรก็ต้องอร่อย
แนะนำเลยทำแยมได้
แล้วก็ทำเป็นซอสก็ได้
ซอสอะไร
ก็ซอสเอาไว้จิ้มกับของต่างๆปอเปี๊ยะทอดขนมปังหน้ากุ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะผลอันเนี้ย
อ๋อเหรอ ซอสละมุด
ใช่
ลองดูครับ
ลองดู
ครับอันนี้เป็นเค้กมีส่วนผสมของจำปาดะขนุน
ค่ะ ชิฟฟ่องจำปาดะขนุน
จีฟ่องจำปาดะ
ชิฟฟ่องเค้ก
อันต่อไปนะครับ
ผ้าค่ะผ้า
ภาพ
ก็เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์นะครับก็ไปแปรรูปเป็นอื่นๆ
อันนี้คือแปรรูปจากผ้าทำมาหลายๆอย่างครับ
สมุดโน้ต
น่ารัก
สมุดโน้ต
นะเรารักสง
พวงกุญแจ
กุญแจที่ใส่กุญแจ
ก็เป็นของฝากนะครับที่เป็นสัญลักษณ์นะครับของทางเกาะยอเอง
ครับ
เอาละครับมาถึงความต้องการของทางชุมชนแล้วบอกว่ามีปลากระพงเยอะมากอยากจะเพิ่มมูลค่าอยากจะมีไอเดียใหม่ๆ
ครับ คือตอนนี้ที่เป็นอยู่คือขายสดอย่างเดียวทางชุมชนเราเห็นว่าน่าจะเอาไปทำแปรรูปอะไรก็ได้คนจะได้เพิ่มปริมาณการเลี้ยงปลาให้มากขึ้นได้เป็นอาชีพหลักที่ยั่งยืนขึ้น
อ๋อ ครับครับนะฮะ
โอเคเข้าใจค่ะเข้าใจก็ไปทำกันบ้านมาแล้วต้องบอกก่อนไม่ได้พูดถึงแค่ชุมชนตำบลเกาะยออย่างเดียวแต่ว่าปัญหาหลักๆของธุรกิจที่อยู่ในชุมชนเนี่ยก็คือ1เนี่ยเงินทุน
ครับ
ให้ไปลงทุนเครื่องจักรเครื่องหนึ่ง 50,000 แสนหนึ่ง
มีโรงงานอะไรใหญ่โต
หรืออะไรเงี้ยมันก็ค่อนข้างจะลำบากสิ่งนี้แหละเป็นปัญหาใหญ่ของชุมชนหลายๆชุมชนที่เจอมาก็คิดว่ายังไม่ต้องไปลงทุนอะไรเยอะแยะมากมายการหาตลาดสำคัญกว่าเราอาจจะทำสินค้าขึ้นมาสักตัวหนึ่งลองหาตลาดออนไลน์ดูว่ามีลูกค้าตอบรับบ้างไหมผู้บริโภคทุกวันเนี่ยชอบความง่ายมาถึงปุ๊บเข้าเวฟกินได้เลยมาทำอีกมันวุ่นวาย
เหมือนพร้อมปลาทู ใช่ไหม
<laughs> ใช่ค่ะ
ไม่แล้วพร้อมปลาทูนี่เป็นไงฮะผลตอบรับ
ดีมากค่ะ
หมายเขาทำแล้วไม่ใช่เขาไม่ทำแล้วก็ทำมาแล้วคราวนี้เดี๋ยวเราเอาปลากระพงเรา
เปลี่ยนปลากระ
ปลา
ไปทำมั่ง
พงไปทำ
กระพง
ก๊อปปี้เลย
ก๊อปปี้เลย
<laughs> แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือผู้บริโภคส่วนใหญ่คิดถึงสุขภาพ
ครับ
แคลอรี่เป็นยังไงบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยนะคะสิ่งที่เราจะทำได้ก็คือทำเป็นปอเปี๊ยะปลา
ทำอะไรมั่งปลา มันเจ๋งยังไงฮะปอเปี๊ยะปลา
คือแบมคิดว่าปอเปี๊ยะปลาเนี่ยมันเป็นอาหารทางเลือกปกติก็จะมีปอเปี๊ยะกุ้งปอเปี๊ยะหมู
อ๋อ
ปอเปี๊ยะหมูบางคนไม่ทานหมู
ครับ
บางคนห่วงเรื่องคอเลสเตอรอลหรือแพ้กุ้งอีก
มีแพ้อาหารทะเลมี
แต่ปลาเนี่ยเนื่องจากเป็นปลาที่เราเลี้ยงเองอันนี้ก็เป็นจุดขายของสินค้าของน้ำหมายได้แล้วปลาก็มีคุณค่าทางสารอาหารมากพอเราห่อแล้วเนี่ยเราเข้าฟรีซเก็บได้เลยซอสเนี่ยทำให้แตกต่างขึ้นไปอีกอาจจะเอาผลไม้ต่างๆที่มีอยู่ในสวนเนี่ยเราก็เอามาเคี่ยวทำซอส
ครับ
ก็มีอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์
มีอีกอันหนึ่งขึ้นมา
อ๋อ
ปอเปี๊ยะปลากระพงต้องกินของเกาะยอเท่านั้น
หน้าตาจะเป็นอย่างนี้เหรอฮะหรือไง
ประมาณนี้หาตัวอย่างมาให้ดูค่ะในอนาคตน้าหมายลองขายปอเปี๊ยะปลาไปแล้วหรือสิ่งที่น้าหมายทำอยู่ตอนนี้มี
มี อะไรฮะ
ซาลาเปาไส้ปลากระพงขนมจีบปลากระพง
ซาลาเปา ไส้ปลากระพงขนมจีบปลากระพงน้าหมายเขาทำอยู่
อ่า ครับ
อันนี้นะคะเป็นตัวอย่างสินค้าจากปลา1ชนิดแต่แบมยังไม่ได้อยากจะให้ทำเยอะขนาดนี้เพราะมันจะต้องใช้เงินลงทุนที่เยอะมากก็น่าจะเป็นสินค้าอย่างเดียวก่อน
อืม
หลังจากนั้นพอขายไปแล้วเนี่ยมีกำไรแล้วก็ค่อยขยับขยาย
นะฮะ
แล้วก็ตลาดเนี่ยแบมขอแนะนำนะคะสามารถขายเข้าร้านอาหารที่อยู่ในเกาะยอก็ได้จะได้ช่วยกันมีแรงผลักดันว่ามากินมาที่นี่เราจะต้องมากินปอเปี๊ยะปลาเกาะยอหรือว่าจะขายให้จังหวัดใกล้เคียงส่งมาขายที่กรุงเทพโดยใช้แอปพลิเคชันต่างๆเข้าถึงมือผู้บริโภคเลยค่ะ
นะฮะก็ฝากปอเปี๊ยะปลากระพงไปดูเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์นะครับสำหรับเกาะยอ ท่านประธานครับฝากเชิญชวนนักท่องเที่ยวไปเที่ยวบ้านเรากันหน่อย
อยากจะเชิญชวนคนจากทั่วประเทศครับให้ไปเที่ยวเกาะยอครับชาวเกาะยอก็พร้อมที่จะต้อนรับทุกท่านครับขอบคุณมากครับ
ไปกันให้ได้นะครับที่เกาะยอจังหวัดสงขลาครับทางรายการและธนาคารกรุงเทพนะครับขอแสดงความชื่นชมและเป็นกำลังใจให้กับชาวชุมชนบ้านสวนทุเรียนตำบลเกาะยออำเภอเมืองจังหวัดสงขลานะครับขอให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีความยอดนิยมแล้วก็ยั่งยืนต่อไปครับขอบคุณน้าหมายด้วยนะครับเป็นตัวแทนนะครับพูดคุยกับเราในวันนี้นะครับและขอบคุณนะฮะเพื่อนร่วมเดินทางของผมนะครับคุณแบมขอบคุณนะครับ
ค่ะ
วันนี้ฮะรายการคาราวานสำราญใจหมดเวลาลงแล้วเสาร์หน้าเจอกันใหม่นะครับเรา3คนลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะฮะจะพาท่านผู้ชมล่องใต้นะครับไปทำความรู้จักกับชุมชนท่องเที่ยวที่พลิกฟื้นตัวเองนะครับจากภัยสึนามิเมื่อ 15 ปีก่อนครับที่บ้านพลุจูดจังหวัดตรังครับ
แค่เธอและฉัน จับมือเคียงกัน เส้นทางความฝันมันก็คงอยู่ไม่ไกล ฟ้ากว้าง กี่หนทางไกลเท่าไร โลกใบนี้รอให้เราไปพบเจอ